เอเลี่ยนสปีชีส์คืออะไร เอเลี่ยนสปีชีส์มีชื่อเต็มๆว่า Aquatic Alien Species เป็นคำที่ใช้เรียกสัตว์น้ำต่างถิ่น สัตว์น้ำที่ไม่เคยพบเห็นในประเทศไทยมาก่อน แต่ถูกนำเข้ามาจากพื้นที่อื่นนั่นเอง มาทำความรู้จักกับเจ้าเอเลี่ยนสปีชีส์และความอันตรายของมันกัน เจ้าเอเลี่ยนสปีชีส์แบ่งออกได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ 1. ประเภทที่ไม่รุกราน เจ้าเอเลี่ยนประเภทนี้ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้เองตามธรรมชาติ มีพฤติกรรมการกินอาหารไม่แข่งขัน และไม่กินสัตว์น้ำด้วยกันเอง เช่น ปลาจีน ปลาเฉา ปลายี่สกเทศ ปลานวลจันเทศ 2. ประเภทที่รุกราน เจ้าเอเลี่ยนประเภทนี้มีนิสัยตรงข้ามกับประเภทแรกทุกอย่าง ทั้งการแย่งชิงอาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำชนิดอื่น กินสัตว์น้ำพื้นเมืองเป็นอาหาร ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดี ทำให้มีอัตราการรอดตายสูง รวมถึงแพร่พันธุ์ได้เป็นจำนวนมากและรวดเร็ว เช่น ปลาหมอสีคางดำ ปลาหมอมายัน ปลาหมอบัตเตอร์ ปลากดเกราะ ปลาดุกแอฟริกัน เจ้าเอเลี่ยนประเภทนี้นี่แหละที่เป็นอันตรายอย่างมากกับระบบนิเวศ เพราะเมื่อมันเข้ามารุกรานในแหล่งน้ำ ก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งสัตว์น้ำและพืชพันธุ์บางชนิดสูญหายไป ทำให้ความหลากหลายทางพันธุกรรมและชนิดพันธุ์สัตว์น้ำลดลง ส่งผลให้ระบบนิเวศเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง และหากเจ้าเอเลี่ยนสปีชีส์ประเภทนี้หลุดรอดลงไปในฟาร์มของเกษตรกรแล้วล่ะก็ สัตว์น้ำในบ่อที่เกษตรกรเพาะเลี้ยงไว้ จะกลายเป็นอาหารของมันทันที ทำให้ปริมาณผลผลิตลดลง สร้างมูลค่าความเสียหายเป็นอย่างมาก จนอาจจะส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจของประเทศได้เลยล่ะ หากมีใครพบเห็นเจ้าเอเลี่ยนสปีชีส์เหล่านี้ แจ้งเบาะแสได้ที่กองวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด กรมประมง โทร 025620494 หยุดการปล่อยสัตว์น้ำต่างถิ่นลงแหล่งน้ำธรรมชาติ ร่วมกันและรักษาความสมบูรณ์ของระบบนิเวศให้คงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป ด้วยรักจากกรมประมง